สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมนะครับนายธนกฤษนะครับ สุขแสนสว่างดีนะครับแล้วก็ผมเนี่ยจบมาจากมหาลัยที่ออกวอร์ดนะครับจบจากสาขาอ่า Chocolate Cake Game Boy and อ่า People Playing in Pitch นะครับเป็นสาขาที่เล่นเกมดีกว่าไอ้เหี้ย โอเคมาต่อต่อเลยครับโอ้โหมาแอชบอกมาทีว่ามึงฆ่าไพลอตนั่นแล้ว กำลัง dealing อยู่ มึงเลิกเล่นเกมของมึงได้แล้วนะ เออเฮียก็ตามเพื่ออลินแอป โอเคต่อ เข้าใจแล้วแอชเลิกกันโอเคมันบอกว่าประมาณว่าให้มันแบบ เรียกว่าอะไรเลิกเล่นแล้วก็ฆ่ากูซะอะไรเงี้ยแหมจะฆ่าอย่างเดียวเลยเวน วู้ฮู้เป็นไงคิดถึงกันแล้วทุกคนนะโอ้โหน่ารักจัดเลยก็ก็อาจจะแหละคือเป็นเหมือนเดิมเลยเว้ยไมค์แม่งเสียงแตกอะลืมแบบ ลืมดูไอ้เหี้ยไมค์มันแบบ เสียงกระตุกกระตากอะ เสียงมันจะแสบๆหูก็เลยอัดใหม่เดี๋ยวเนาะนะครับโอเค แล้วมึงจะพูดซ้อนกันทำไมวะเนี่ยเฮ้ย บ้าเนี่ย it is เหี้ยอะไรล่ะ เอาละที่นี่กำลังจะพังออกมาต้องคุณผมผมแนะนำให้คุณหนีออกมาจัดไปครับผมมาให้แล้วฮัทโอเคเฮ้ยชิบหายแล้วยิง ถ้าแล้วปืนเก่ากูไปไหนวะเอาชิบหายใช้ปืนนี้ก็แล้ววะมูซิมบิกนี่ไง นี่ไงเราโอ้โหอยู่เนี่ยยิงติดโอเค โอเคลูกหมดเป้า ยายะยิงโอเคกูเจ็บเจ็บไม่เอาเด้ไม่เอาเด้ไปเลยไปเลยไปเลยโหจังหวะนี้สุดออกจะหล่อเท่โอเค ตรงนี้นะครับมันจะมีมันจะมีหมวกกัปตันอยู่เว้ยแต่ว่ากูเก็บมาแล้วนะตรงนี้ตรงนี้ ใครที่จะเล่นตามก็เนี่ยอยู่เนี้ยเลยนะมันมันเห็นอยู่แล้วล่ะเออไปรอแพลตฟอร์ม บี ทีเราอยู่ข้างในแล้วเรายิงสนับสนุนอ้าวยิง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 ไอ้เหี้ยมันจะกัด บี ทีกูไปแล้วโอ้ ไปแล้ว บี ทีมาช่วยแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยกำลังยิงมันเลยดิ มาแล้วมาแล้วพี่ขอเข้าหน่อยไปแล้ว
This is a highly dangerous environment. I suggest you depart, pilot.
ตอนนี้อยู่ ในสถานที่ที่โคตรเสี่ยงนะครับขอแนะนำให้ออกเออกวอกกันแล้วเพื่อนโอ้โหแม่งเยอะขนาดนี้บินก่อนเลยจังหวะนี้เล็งเป้ายิง easy โอเคจัดไปเมื่อกี้ Reaper ไหนเอามาต่อยแม่งโอ้โหโหดจัดยังไงดี reload ก่อนโอเคเจนนะเจนนะเอาติดอีก ชาร์จก่อนไม่เจอว่ะยิงทิ้งไปเฮ้ย Reaper ยิงยิงยิงเรียบร้อยโอ้โหสุดยอดตัวนี้โหด มากบอกให้
I detect an exit beyond this dome.
ผมกำลังเจอ Beyond Dome นะทางออกของโดมจัดไปเพื่อน
Check your H U D.
ยิงแม่งไอ้เหี้ยตายยากเหลือเกินโอเคโดด ปากเป้ายิงเข้าไปโอ้ยชิบหายมันนั่นไงไททันมาแล้วโลนิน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 เหรอมาหลบก่อน เช็ดโอ้โหแม่งมีอีกบูทบูตี้บูตี้ยิงคืนเอาหลบด้วยไอ้เหี้ยมาดิมาดิยิงมายิงมาเออเออมาเอ้ยมันชิบหายกูโดนสวน เปี้ยวสุดยอดเชี่ยมันยิงมายิงมาโอเคสวยสวยสวยยิงหลบหลบหลบแม่งเยอะแม่งเยอะ โอเคจัดไปเอาโลนินสวัสดีจ้า นี่ฮะกูโกงไอ้สัตว์กูเปลี่ยนกันนาดิกูตั้งปั้มตั้งปั้มลู่โอ้โหโอ้โหยิงเข้าไปโอ้โหสุดยอด เนี่ยตัวโทนแม่งโหดนะเว้ยจะพูดเล่นนะจะพูดจะพูดไป เชี่ยไม่โดนสักทีวะยิงเปิดแบบหน่อยโอเคล็อกเป้ายิง เอาโลนินเอาแต่ชิบหายลูกหมดอีกตั้งบ้านก่อนปุ๊บจะตายแล้วน่ะสามแม่งด้วย missile นั่นแหละเรียบร้อยไป
Titan down.
โอเคเป็นไงบ้างมึงอ้าวอ้าวอ้าวไปไหนไปไหนไปไหนเปลี่ยนตัวอ้าวสกอตเดียวนัดเดียวนัดเดียวพอเอาว้าวไอ้เหี้ย จอด จอดแม่งอย่างนี้แหละหนุกจัดเลยไปต่อ เผาได้เผาเผาจุดเออเผาจุดได้โอเคมีนอสนอสตาร์ชิบหายโดนโดนโดนไอ้เชี่ยโดนตัวอะไรวะ ชิบหายชิบหายอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันเป็นตัวล็อกไอ้เชี่ยต้องเอาออกโอเคจัดไป โยนแก๊สโยนแก๊สน้ำตายิงฮู้ไหวอยู่เผาไปดิเผาไปเผาไปตายมั้ยไปเปล่าเรียบร้อยร้อนร้อนโอเคไหวอยู่ ว้า เชี่ยกว่าจะจบ เอากามโอ้โหพูดจนกามล็อกไอ้เชี่ยเหลือจะเชื่อวะโอ้โหแม่งแบบโอ้โหดัง ดีมากับกึกกึกเลยเฮ้ยเจอเจออีกแล้วว่ะเอาไปเลยเพื่อนนี่เรา นี่ลงไปเผาแม่งตรงนั่นแหละ <laughs> เผาเผาเผาเรียบร้อยโอ้โหไม่โหดว่ะเชี่ยเชี่ยโหดว่ะเผาท่าเผาเนี่ย
Five.
แต่แต่นี้แต่นี้โหดกว่าแน่นอนโอ้ระเบิดตุ้มตุ้มยิง เฮ้ยโอ้ยกามแม่งล็อกอย่างเงี้ยอ๋อ เกิดจากอะไรวะไม่รู้ว่ะ แต่ว่าแต่ว่าสนุกดิฮู้ฮู้ยิงอย่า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 เหยียบอย่าเรียบร้อยเอาไม่ตายด้วยยิงแม่งแล้วล่ะ โอเคเฮ้ยเจอ Reaper ด้วยเว้ยเฮ้ยทุ่มแม่งอย่างเงี้ยแหละตายห่าครับผมเปลี่ยนตัวก่อนเป็น Brute สวัสดีครับผมตายเปล่ามันดูค้างๆใช่ไม่มีตัวเสือกหรือวะยิงไปก่อน โอเค reload หนึ่ง step โอ้เย่ โอเคมันจะต้องมีคือโอเคไปดูยิงไป มา Ash วิ่งมาด้วยความไวล้านแสง อ๋อนอ
Blisk has put a high price on your head, pilot.
บิดมันให้ราคาค่าหัวมึงสูงนี่หว่าจะตายหรืออยู่มึงก็ต้องมีค่าสำหรับกูบ้างแหละเอาแล้วไง boss fight ครับผมโอ้ยมาเลยนี่กูล็อกเยอะๆล็อกเยอะๆยิงเข้าไปสู้ดูดดูดไม่โดนอ้าวว้าวอะนะว้าวอะนะยิงว้าวเหรอมาดิมาดิ reload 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 มาดิเฮ้ยกูได้ ulti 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 ไปแล้วว้าวปูมยิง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 ตาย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 เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหจะตายจะตายใกล้ตายแล้วมึงอะ เอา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 หลอนเอาหลอนเอาหลอนนี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ เอาปะล่ะต่อยต่อยแม่งงัดบีบ ถีบไปด้วยโอ้โหทีส่ง สุดโหดเลือดกูไม่ลดเลยครับไป
Enemy Titan down.
missile ล็อกเข้าไป
Security lockdown disengaged.
ยิงซ้ำด้วย let's go boy
Surface access is authorized.
easy ว่ะ easy ว่ะครับทุกคนนะครับ
Pilot, the security lockdown has been disengaged.
โอ้โหนึกว่าจะโหดกว่านี้
I recommend we leave through the tunnel.
เจ้าช่วยเจือกไป กำลังมาแนะนำให้เราออกไปจากทางนี้นะครับผมจัดไป let's go ออกนี้น่าจะ น่าจะไม่ได้เจอแล้วปะ น่า <laughs> จะต้องปิด part ละ
I have concluded we should take no further shortcuts.
เอ่อเราควรจะไม่ต้องใช้ทางลัดแล้วนะครับ ไปทางไปตรงอย่างเดียวเลย จัดไปครับพีที